สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับ เดินตรวจแปลง เดินไปเดินมา มาเจอกับตัวนี้ โอ้ นี่เป็นถ้าเป็นพวกเพลี้ยไฟนะมันลง ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ วิธีการป้องกันพริกใบหงิกใบงอนะครับ แบบนี้กำจัดพวกเพลี้ยไฟง่ายๆ ให้เพื่อนเข้าไปในห้องน้ำเลยนะ ไปเอาตัวนี้มา ยาสีฟันนะครับ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ สักประมาณ ขนาดนี้อัตราส่วนกับน้ำหนึ่งลิตรนะเอาจริงๆนะเผลอเป็นไม่ได้นะ พยายามฉีดใต้ใบให้เป็นหลัก พยายามช้อน ช้อนใต้ใบอย่างเงี้ย วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการป้องกันรักษาพริกอาการใบหงิกใบงอนะครับ มันจะได้ไม่ลามไปต้นอื่นต้นอื่น